หญ้าหื้อโง เปิ้นเลี้ยงหยัง เปิ้นเลี้ยงก๋านบอกอะ ไว้ปลูกไหน
ไปปลูกสวนปาล์มมัน
สวนปาล์มปู้น อ๋อ ตี้ปู้นน่ะ
โอเค
แน่ ซอยหาก็ นี่ นี่ <laughs> เออ นี่ ยกนิ้วกันเหรอ นี่ คนทำมาหากิ๋น นะ คนขยันไม่มีวันอดตาย ยกนิ้วมาเนาะ อีกา แน่ แน่ ก็ นี่ นี่
เนี่ย เนี่ย
นี่ นี่ คนนี้ นี่
ชอบมันก็ช่วยเจ้าปลูกไว้
นี่ เออ นี่เอาไปปลูกหื้อโงเนาะ ตี้สวนปาล์มในเก๊าสลีหลวงย่ะ แล้วเหมาตะหื้อนี่
ไม่เหมารายวันอะไร
รายวัน วันตะหื้ออะ
200-300 ก็
เออ อันนั้นก็จ้วยกั๋นไปอะเนาะ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวไปตัดหญ้าเนาะ วัน 150 เนาะ
เนาะ เนาะ
เออ อีกะ เฮาเป๋นเปื้อนกั๋นอยู่เนาะ
มันเป๋นเปื้อน
เออ <laughs> วันนั้นเมียเดินกะ
มันฉง มัน
เออ เออ แล้วก็ละโทรศัพท์หื้อเมียใผว่าสักเด้อ เดี๋ยวก็ส้มป้อส้มแม่มันหยังนะกะ ฮู้ก่อ เออ เฮ้ย <laughs> กำนี้พอไปละโทรศัพท์หื้อเมียเด้อ เออ ป้าโทรมากำนี้มันหยังอ่ะ มันถ้าส่งมาเลย เออ นี่ คนเฮาน่ะ
มันส่งเดียวนะ รู้เยอะแล้วเนี่ย
เออ อ๋อ ส่งเยอะเลยเนาะ
วันเดียวเป๋น 10 อย่าง
เออ แต่มันง้อมาคนเฒ่า แต่มันอยู่บ่ได้เขาก็ส่งไปอะกะ มันก็ เออ เออ เข้าท่าเฮ้ย นี่ นี่ เนี่ย คนขยันไม่มีวันอดตาย แม่นก่อ
แม่น
นี่ อีกา เนี่ย แล้วมันแสงไปตางใดตางวางนี่
แกะลำไยมันน่ะกะ
อ๋อ แกะลำไยเลยเนาะ <laughs> มาแสงกันไปมันหลายเนาะ มันสู้ตางนี้เนาะ เออ เนี่ย
เออ ลำไยนี่มันดี
กำนี้ไปเอาโทรศัพท์ไปเฮเด้อ เดี๋ยวป้าจะเดินนะ เด้อ อีกา แน่ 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 เอี้ยเด้อ อีกา